สวัสดีค่ะ หายไปนานเลย ตั้งแต่อัปโหลดคราวที่แล้วเนี่ยก็ทิ้ง <laughs> ช่องนี้ไปเลยนะคะ จนกระทั่งเรามีโควิด แล้วก็เราต้องเปลี่ยนการสอน คือตอนนี้จะเน้นการสอนออนไลน์นะคะแล้วก็เน้นการสอนโดยผ่านอินเทอร์เน็ต ครูชื่อมรกตนะคะ ครูเป็นศิษย์มีครูนะคะ อะไรที่นำมาสอนหรืออะไรที่จะโพสต์เนี่ยเป็น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ตัวเองคิดขึ้นเอง แต่ครูจะถ่ายทอดความรู้ มาจากอาจารย์ของครูเอง อาจารย์ของครูนั้นน่ะเป็นคนไทยนะคะคนไทยคนจีน ชื่อว่าอาจารย์ประเสริฐจิรพงษ์สาธร คนไทยไม่ค่อยรู้จักท่านนะคะแต่ว่าท่านดังในต่างประเทศในชื่อของมาสเตอร์มันตักเชีย นะคะถ้าอยากที่จะ ดูต้นแบบนะคะดู ตัวอาจารย์สอนเองเนี่ยก็สามารถที่จะ พิมพ์ชื่ออาจารย์แล้วก็เข้าไปดู อาจารย์จะมีวิดีโอคลิปเนี่ยเป็นพันๆเลยนะคะ แต่ว่าอาจารย์สอนเป็นภาษาอังกฤษ และนี่คือเหตุผลว่าอาจารย์มีนักเรียนเป็นคนไทยน้อยนะคะแล้วก็ครูเป็นหนึ่งในนักเรียนคนไทยนั้น ซึ่งอยากที่จะนำความรู้ของอาจารย์เนี่ยมา เผยแพร่ให้คนไทยได้เข้าถึงนะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนสำคัญของประเทศเรา จะสังเกตได้ว่านะคะ ในช่องนี้ มันจะมีส่วนที่เป็น สาธารณะนะคะส่วนที่เป็น Public ซึ่งอันเนี้ยจะคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาที่เคยทำมาแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยคนคอมเมนต์ไม่สุภาพเลยแล้วก็เวลาที่ ครูเห็นแล้วไม่สบายใจแล้วก็เสียใจนะคะ เพราะว่าจริงๆนะอยากจะให้คนถามเพราะว่าทุกอย่างนี่ตอบได้หมดเลยนะคะแต่ว่า ขอให้ อย่าดูถูกกันนะคะแล้ว ก็ให้สุภาพหน่อย ซึ่งต่อไปเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็น Public ทุกคนดูได้แล้วก็มีส่วนที่ คนที่สมัครเป็นสมาชิกหรือคนที่ subscribe อันนั้นเนี่ยจะสอนละเอียดแล้วก็อันนั้นเนี่ยคนจะสามารถที่ถามคำถามแล้วเราสามารถที่จะคุยกันในนั้นได้นะคะ โอเค ไงก็ขอบคุณนะคะแล้วก็หวังว่าคงจะตาม ที่ครูจะเสนอและครูที่จะสอน จะมีวิดีโอคลิปมาอีกหลายอันเลย ค่ะขอบคุณมากค่ะ